ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่พี่เจียนนะครับ จะพาไปดูช้างในงานประเพณีแห่ช้างทอดกฐิน วัดสกุณาวาสที่บ้านเหล่านกชุมที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เก็บภาพในงานที่งานช้างจริง ๆ มาให้ได้ดูกันครับ
นี่คือบรรยากาศแห่ช้างทอดกฐิน วัดสกุณาวาสนะครับ บ้านเหล่านกชุมอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
โดยการนำของดร.สุหาสินีพงศกรวิวัฒน์บริษัทนิวปุ๋ยไทยอินเตอร์จำกัดพร้อมคณะศรัทธาญาติโยมบ้านเหล่านกชมตลอดจนบ้านใกล้เรือนเคียงทุกๆท่านทุกๆคน ที่ได้มาร่วมงานบุญมหากฐินใหญ่ขึ้นในวัดสกุณวาสตามประเพณีแห่ช้าง ทั้งหมด6เชือกด้วยกันเป็นการแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านตลอดทั้งเงิน ปัจจัยเงินทองทั้งหลายที่ญาติโยมได้นำมาร่วมบูรณะสร้าง หลวงพ่อโตโคตมะเกศทองตลอดจนบูรณะวัดสกุณวาสทุกๆอย่างด้วยความศรัทธาของญาติของโยมได้เสียสละทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองทั้งหลายมาสร้างอาตมาก็เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ทุกรูปในวัดแห่งนี้ อาตมาก็ขอเจริญสุข ไปถึงญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วม แห่ช้างเพราะช้างเป็นสัตว์มหามงคลเป็นนามใหญ่เป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองหลวงพ่อโตโคตมะเกศทองขนาดหน้าตัก9เมตรสูง17เมตรรวมฐาน3เมตรเป็น20เมตรพอดีเป็นที่ยึดเหนี่ยว ให้กับผู้คนที่มากราบไหว้ตลอดจนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้กับชาวบ้านเหล่านกชุมให้เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่กราบไหว้บูชาเป็นความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อตามประเพณีดังนั้นการหล่อหลอมหลวงพ่อโตโคตมะเกศทองขึ้นในวัดสกุณวาสแห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เมืองแก่วัดวาอารามแก่ผู้ที่มาสักการะบูชาทั้งทวยเทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆคนเทอญ
ก็มีความรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้นำกฐินจาก กรุงเทพมหานครนะคะจากบริษัทนิวปุ๋ยไทยอินเตอร์จำกัดและก็บริษัทในเครือนะคะบริษัทจิราถากรกุล999แล้วก็บริษัท เกี่ยวก้อยเน็ตเวิร์กซัพพลายนะคะแล้วก็ น้องๆกัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ติ๊กนะคะ ได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ ทอดกฐินที่เป็นปีที่3ของปีของวัดนี้นะคะแล้วก็ได้เป็นโยมอุปถัมภ์ด้วยแล้วก็มาช่วยกันสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามที่นี่นะคะให้เจริญรุ่งเรือง
วันนี้มาทำบุญ มาร่วมบุญกฐินค่ะ มาลำฉลองด้วย แล้วก็ มาทำบุญร่วม ต่อยอดบุญกฐิน ในงานวัดสกุณวาส ก็มีที่ไปที่มาก็คือศรัทธาค่ะ มาด้วยความศรัทธาหนึ่ง เราได้นำผลงานการแสดงหมอลำซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมมาเผยแพร่
แล้วงานกฐินเนี่ยก็สู่ขวัญให้ครับเจ้าภาพได้เพื่อเป็นความเป็นสิริเป็นมงคลในชีวิตและเป็นขวัญกำลังใจนะครับ
คณกฤช มัชฌิมา The People Show รายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ